ผมกลับไปเรื่องเด็กสิบสองนิดนึงเมื่อกี้นี่ก็สะเทือนใจขอกลับไปดูตรงกล่องไฟเมื่อกี้นี่หน่อยที่กำลังเล่าค้างเอาไว้คุณผู้ชมฮะน้องไปเล่นกับเพื่อนในวัดวัดสว่างแจ้งก่อพัฒนารามอยู่ที่มหาสารคามแล้วน้องคนนี้ก็คือน้องบอสไปจับสายไฟซึ่งมันขาดนะฮะภาพปัจจุบันวันนี้ฮะทางเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบสายไฟดังกล่าวและที่สำคัญก็คือเหตุการณ์ครั้งนี้น้องโดนช็อตเสียชีวิตอย่างที่บอกน้องเป็นเด็กเรียนดีแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเด็กทุนด้วยโดยตอนที่คุณพ่อไปเจอร่างน้องพบว่าน้องถูกไฟช็อตหลังจากนั้นชาวบ้านต้องเอาไม้ไผ่นะฮะเขี่ยสายไฟออกจากร่างน้องแล้วก็ไปดึงตัวน้องออกมาสุดท้ายน้องตายครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางทีมข่าวช่องแปดต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเราเดินทางไปที่บ้านของเด็กชายชัยมงคลนะครับหมู่บ้านกกอกอยู่ที่มหาสารคามวันนี้บรรยากาศที่บ้านครับคุณผู้ชมครับเขาได้รับศพน้องมาประกอบพิธีทางศาสนาโดยมีพวงหรีดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแกดำตั้งไว้อยู่หน้าโรงแล้วก็ยังมีพวงหรีดแสดงความเสียใจจากทางโรงเรียนเราก็ถามคุณพ่อนิคมเนี่ยนะฮะบอกคุณพ่อแล้วเมื่อวานมันเกิดอะไรถ้าเทียบกับจุดเกิดเหตุด้วยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนั้นไม่รู้เลยเพราะลูกขอออกไปวิ่งเล่นข้างนอกส่วนพ่อนอนอยู่ที่บ้านจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีคนมาแจ้งบอกว่าพ่อลูกพ่อโดนไฟช็อตตอนผมวิ่งไปดูเห็นว่าลูกหมดสติแล้วคุณผู้ชมครับคุณพ่อบอกว่าตอนที่เข้าไปกอดลูกคุณผู้ชมเชื่อไหมพ่อบอกเหมือนกระแสไฟยังวิ่งอยู่ในศพลูกอะตอนไปกอดแล้วยังพบว่าไฟมันยังช็อตขาทั้งสองข้างผมด้วยเหมือนกับกระแสไฟวิ่งเข้าใส่ตัวพ่อขาซ้ายของผมไม่รู้สึกขาขวาเองยังพอรู้สึกแล้วเข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะผมก็พยายามตะเกียกตะกายดึงลูกให้ห่างจากสายไฟแสดงว่าตอนไปกระตุกร่างลูกสายไฟเนี่ยมันยังไม่พ้นจากตัวนะฮะพ่อเสียงเข้าไปกระตุกดึงลูกออกมาโดนไฟดูดคุณผู้ชมวันนี้ตอนที่น้องโป้งนั่งคุยเห็นขาพ่อไหมฮะขาแกไม่มีความรู้สึกนะฮะ
ใช่
แกนั่งนวดขาอยู่เงี้ยเมื่อวานนี้ผมเสี่ยงชีวิตเข้าไปเอาศพลูกออกมาแล้วยอมโดนไฟช็อตโอ้โหนี่คือพ่อจริงๆเลยสุดยอดคุณพ่อมีภาพตอนน้องยังมีชีวิตน้องน่ารักมากไหนลองเปิดคลิปต่างๆขึ้นมาเลยฮะแล้วคุณพ่อบอกว่าลูกผมตายครับใครรับผิดชอบครับสายไฟที่ขาดฟังเสียงคุณพ่อเปิดใจกับเราหน่อยฮะ
ให้น้ำให้ผม
อ่า
ใส่ตู้เย็น
เออมากรอกน้ำใส่ตู้เย็นให้
จ้ะผมสิไปแง่ไข่มดแดงนะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็แล่นไปเล่นวัดตามภาษามันก็ให้ไป
ก็ไป วิ่งไปเล่นที่วัดตามภาษาเด็ก
ครับ
เออจากนั้นแล้วใครวิ่งมาบอกพ่อครับ
จากนั่นมันไปเล่นกับลูกพยาบาลล่ะ
ครับ
แล้วนี่ลูกพยาบาลก็แล่นมาบอก
ครับ
พวกผู้เฒ่าผู้นั่นอยู่พุ่นเพิ่นก็เลยออกไป
อืม
บัดนี้ผมได้ยินผมก็เลยแล่นไป
รีบวิ่งไปดูลูก
ครับที่แรกผมก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นอหย่างนั้นนะ
เออ ครับไปถึงสภาพลูกเป็นไงฮะตอนพ่อ
ไปฮอดผมเลี้ยวไปเห็นลูกนอนอยู่ผมก็เลย
เออ
แค่หายดามเขาสิวบุลูก
วิ่งเข้าไปอุ้มออกมา
ครับ
แล้วแล้วขามันเป็นไปถูกไฟยังไงฮะ
ไฟมันก็เลยช็อตผมกับลูกนะครับ
ช็อตที่ไหน
แล้วบัดนี้ผมก็เลย เสียออกเดินออกไปแล้วมันก็ ไอ้ มีคนอีกคนหนึ่งจะทำเอาไม้ฟาดสายไฟออก
อืม
มันก็เลยเดินไปถือผมอีกมันก็เลยฟาดสายไฟออกจากผมอีก
ช็อตไปที่ขาอีกตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับตอนที่ช็อตอ่ะ
ครับ มันก็กระตุกมันก็ สั่นไปช้าไปเลยไหมครับ
ขาไม่รู้สึกเลยเลยขาข้างซ้าย
ครับเพราะฉะนั้นจิตใจเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะครับ
อ๋อแล้วขาข้างขวาขยับได้ไหมฮะ
ครั้งนี้มันได้อยู่แต่ว่าครั้งนี้มันซ่าครับข้าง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 ซ้าย
อ๋อแต่ตอนนั้นก็ยังเป็นห่วงลูกกอดลูกไว้อยู่
ครับผมก็ พอจะไฟออกผมก็ลุกขึ้นมาอุ้มบ่ลูกแต่มันลุกบ่ขึ้น
ลุกไม่ขึ้น
จะทำเลยมาอุ้มไปขึ้นรถไปหาหมอ
ตอนนั้นลูกลูกยังมีสติอยู่ไหมฮะ
ผมผมไม่ได้บอกอย่างอื่นแต่คนมาซอยเอาไปหาหมอแล้ว
คุณผู้ชมนี่คือสุดยอดคุณพ่อนะฮะแห่งความเสียสละรู้ว่าเสี่ยงตายมากแต่รู้ว่าถ้าลูกยังคาอยู่สายไฟถึงแม้ว่าไปแล้วลูกตายแล้วนะฮะแต่พ่อไปดึงศพลูกนะฮะแล้วขาวันนี้ข้างหนึ่งไร้ความรู้สึกไปแล้วเพราะยอมเสี่ยงให้ไฟดูดต่อไม่อย่างนั้นคือพ่อเนี่ยความรู้สึกของพ่อเข้าใจว่ายังไงลูกก็ไม่ตาย ยอมจับตัวลูกแล้วตัวเองขาหมดความรู้สึก แล้วสุดท้ายดึงออกมาลูกตายฮะ คนละอารมณ์กับทางด้านพ่อคนเมื่อกี้นี่เลยที่เราเล่าสองข่าวกันเนี่ยนะฮะพ่ออีกคนนึงเอามีดจี้คอลูกพ่อคนนี้คือสุดยอดคุณพ่อยอมตายได้เลยเพื่อเอาศพลูกออก